สวัสดีค่ะยินดี
บ้านยังไม่เทปูนเลยแล้วจะมายังไง
ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ก็รอเพื่อนๆว่างนี่แหละ
เว้ยไม่มีว่าง
ไม่ว่างเลยสิ
นับจากนี้ไปไม่มีว่างหรอกจนฉลองเสร็จนู่นละ
โอ้ย
มานุมาพี่ชายดูสิมาตอนนี้อ่ะ
เอ้ย
อ้าว
พี่ชายตอนแรกพี่มอบหมายให้
เดี๋ยว
ทำไมมาตอน
กับเบานุมาไม่ใช่
ใช่
นี้ล่ะ
หรอใช่ไหม
เฮ้ยข้าวยังเหลืออ้ยู่เลยเฮ้ย
โอ
โอ้โห
แสงแดด ยามอาทิตย์อัสดง
แหมตึบตึบตึบมาเลยเนาะ
แสงสีทองส่องออกมาส่องอภัย
ก็มาไว้ถนน
งดงามมากนะทุกคน
นี่แหละครับวิถีชีวิต FC เอ้ย ก็จะได้เม็ดข้าว นะครับ เดี๋ยวเราแอบรถแป๊บนึงนะครับเพราะว่าถ้ามีเอ็งซูซูคันนี้มาผมไม่อยากอยู่ใกล้เลยครับ ต้องเข้าไปเบียดเฮ้ยอย่า ก่อนนะครับ ชอบเบียด ไม่มั่นใจ โอ้ยจอดตรงนู้นซ้ำ
มาเรามาช่วยเก็บอันนี้ก่อน
นะครับก็เก็บเสร็จแล้วนะฮะ FC นะครับเก็บเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นะฮะในที่สุดเราก็สร้างได้สำเร็จ 8 นาที
ข้าวนะ FC ตกลงได้กี่กระสอบนะ
มืดแล้วฟ้าใครจะรับขอบฟ้า
8 กระสอบ 18งวดนี้จัดไป ต่อไปเราก็นำฟางข้าวออกนะ FC ไปว่าไม่ทำไมหรอ
จะได้เอาตะข่ายนั่นส่งแม่เพียน
กองไว้เลย มาพับอันนี้ก่อน
เสือ
ขอเวลาขั้นแป๊บหนึ่งเด้อ
บาท
ช่วยพับสิ
ช่วยพับเสดย
ช่วยมาช่วยพับก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ช่วยพับแป๊บนึง
เฮ็ดอันไหนต่อบ้านี่
คุณตรงฟ้า
ปลูกต้นไม้บ่ ต้นไม้แล้วอยู่บ่พี่เพิ่มมื้อนี้น่ะ
โอ้ย
ต้นไม้เจ้าแล้วอยู่บ่มื้อนี้
ไปแล้วเช้าก็ปลูกได้
โอ้ย
ข่อยปวดหลัง
นะ
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า
ข่อยปวดหลัง
ได้กี่สอบแล้ว
ว้าย
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเขาไหวแล้ว
ทั้งหมดใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ขาดเลยว่ะ
<laughs> ไม่พลาด นุรับผิดชอบแบกขึ้นรถ
แน่นอนอยู่แล้ว
คนเฒ่าคนแก่ว่าเห็น8 สอบ ขนาดเขาบ่งามนี่
เอาเว้าข่าวบ่งาม
บ่งามบ่ผ่านตา
พวก
นี่
ก็ให้มันเคยเห็นไหมซุ้มกองฟางอ่ะ
เนี่ยยังว่าบ่งาม
บ่งาม โดยเฉพาะให้
อันนั้นซุ้มกองฟางเขาใส่กับต้นไม้ที่มันตายแล้ว
แล้วก็เบิ่งเขา
ก็
ให้ได้อยู่
ขยายออก
งามอยู่เด้เฮ็ดเมียอยู่เด้
โอ้นี่เข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลย
เอาลูกพับตะข่ายให้หน่อยนะ
ครับยังม่วนๆรถ
นั่นแหละม้วนให้หน่อย
นี่ก็ไป เดี๋ยวปลูกกลางไปเนาะ แล้วกันต่อไปนี่ บ่ป่วยอีก
นกไอ้นกเวลาโตเจอนกน่ะขอนกนกบอกนกนั่นเด้อ เวลามันกินแล้วให้มันแบ่งไม่ให้เฮากินน้ำแน่ เครื่องบอกว่าไปเสกเขาน่ะแบ่งให้นกมันกินแน่เพิ่นว่า เวลาเขาเจอนกบอกว่าเฮ้ยเวลาตัวกินแล้วกินดีๆตัวแบ่งไว้ให้กินแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ หลังจากที่เรานะคะ
เนี่ยมันมีแต่เม็ดลีบเลย
มีพลังมดนะคะร่วมด้วยช่วยกันในการกรอกข้าวนะคะ ใส่กระสอบนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ข้าวจำนวนทั้งหมดนะคะ18กระสอบครึ่งนะคะ
มันลอยฟ้า
และช่วงนี้นะคะก็ เป็นช่วงเก็บตกนะคะ เก็บตกก็คือเก็บเนี่ยแหละค่ะ ข้าวนะคะ ที่เราทำการตลาดนะคะ ก็จะทำการนะคะ แล้วก็มาช่วยกัน เก็บนะคะ เอาไปไว้ด้านหน้านะคะ ส่วน เราเนี่ยก็จะช่วยกันเก็บนะคะเพื่อที่จะคืนส่งคนที่เรายืมมานะคะ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะทุกท่านทุกคนนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ รีบไปทำฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลหวานทูน่านะคะ ครีมเซรั่มเซรั่มนะคะเซซ่าเซรั่ม
ข้างหน้าทางช่วงหลังมันเต็มแล้วข้างในเต็มแล้วข้างนอก
ทูน่าซีทู
กองขมิ้น
โกโก้นะคะ และขายไข่กาแฟทีคอฟฟี่นะคะซอง 690ค่ะ
ตัวมันถือกระโดดได้ตัวนี้แม่
10926947526 ที่ไลน์แอดที่
ว่า
ขั้นวะ
นะคะ
เขียว
ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บของด้วยกันดีกว่านะคะ
เห็นแอซิดเฮ็ดแล้วมื้อนั้น
จะได้
แล้วมันมวนแนวมันมวน
รีบเก็บเนาะ ภายในค่ายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้จะได้รีบพาไปอาบน้ำอาบท่าค่ะ พี่เสือก็
เอาแบกไปคนละสอบละสอบ
เปิดเพลงคลอนะคะ
โอ
ขอบคุณมากๆนะคะ
้รถก็มีก็ใส่แน่
นุถ้านุแบกไม่ได้นุแบกเลย
แต่ก่อนผมแบก
เออเอารถเจ้าเนี่ยมา
สมัยก่อนน่ะ
รถสีขาวนี่แหละ
สมัยก่อนน่ะผมแบกทีละ3
ถ่ายคลิปได้สวย
สอบน่ะวิ่ง
สามสอบ
อ๋อตอนขโมยเข่าบ่ขโมยเข่า
แบกแนวใด
สอบแกบไง
ขายบ่
ขาย
สอบแกบ
นั่นแหละอ๋อตอนสอบแกบ
ละ3 สอบ4 สอบ
เออ
กระสอบข้าวสารนี่ผมยกได้ทีละครึ่งสอบ เต็มสอบไม่ไหว
กองสวยๆเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา เช้า ทำคลิปกองฟาง ให้ FC ทายว่ามีกี่อัน
ฮะ อ๋อนี่มันเนาะ
มันขาด
เบิดเลย
วันนี้ยังมีอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวที่ว่าเขารีด บ้านผมไม่ได้เอิ้นเขารีดเด้ บ้านผมเอิ้นข้าวเฝ้า
อันนี้ใครเนี่ยเป็นคนตีเนี่ยฟาดเนี่ยไม่หลุดเลยเนี่ย
เอาผม
ยังมัดนะอันไม่มันบ่เป็นน่ะนะเขาเลยถิม
แน่นนี่บริมัดนะ
บริษัทเดียวเน็ตหิมัดบ่แน่นอยู่บ่
รับรองแน่
เป็นจังไดเนาะ เสือขนยาวกับบ่มี โอ้ย
นาน ผมไม่ได้เกี่ยวด้วยผมเรียกอยู่มุมนี้เด้
มาพี่ชัยมา
ฮะ
มา ขึ้นเครื่องรถหรือสิอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
มาผู้หญิงนะแข็งแรงนะ
ป่า
พี่ลุกมาแบกสอบข้าว
บอ เสือไปเสือ
เสร็จแล้วเราหมดภารกิจแล้ว
เมื่อกันหน้า
คนละหน้าที่
เอาเขาขึ้นรถ
เอามาสร้างว่า โอ้ค่อยกับหน้าที่กินไม่ค่อยนะไม่ใช่หน้าที่ยกนะ
พูดเองนะพูดเองนะ
คนสุดท้าย
โอ้โห
อ๋อคืออยู่ใต้
ใคร
อยู่ใต้บ่
ผู้เฒ่าจะมายก
สรุปแล้วในนี้มีประมาณสักหนึ่งจาน
หนึ่งจานไหมพี่เสือ
นึกว่าจะได้หนึ่งกระสอบ ได้ประมาณหนึ่งจานนะ
มัดสอบเขาไหม
โอ้ยแน่นอยู่บน
ได้มัด
ไม่กิน
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวมาดูฝั่งบ้าง
เฮ้ยถอยก่อน
นะคะในการ
ถอย
ช่วยกันยก
ป้าสอบนี่ขึ้นมาแค่
โฆษณา
ไป
โฆษณาโฆษณา
หัวยมถึงไปไทยเด้อ
นะฮะตอนนี้ก็ นำรถของบ่าวนุนะฮะมาขนขึ้นไปแล้วนะฮะ
สุดยอดเลย
นับให้ดีๆนะฮะเผื่อถ้านับไม่ตรงเดี๋ยวบ่าวนุจะเอาไปขายนะครับผม
เรารู้สึก
นับจำนวนกระสอบดีๆนะฮะ
หมดแรงเลย
ยิ่งข้าวเจ้านี่ยิ่งราคาดีนะ
แมน
นับดีๆนะแอปชัยนะ
อืม
แรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะ
หมดแล้ว
หมดแรงแล้วใช่ไหม โอเค
<laughs>
ค่ะ 18 กระสอบ
สุดท้าย
นะก็เป็นตัวเลขที่พี่เสือตอบถูกนั่นเองนะฮะ
สวยมากเลย งวดนี้18
18นะฮะ18กับ2นะทุกคน
เออ
ส
<laughs> โอ้ท้องฟ้าสีทองสวยงามมากเลยตอนนี้นะฮะ
สอบนะ
วยมากสวยมาก
กี่สอบนะ
แป๊บ
18
8 สอบนะครับผมเบาๆ
ไม่หายใจแรง ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปลงที่ครัวกลางครับผม ก็แผนกเอาขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ
แผนกเอาลง
โอเคงั้นก็ไว้รถนะครับเดี๋ยวผมให้พนักงานพี่สาง
แผนก
เอาคนลงเอง
ครับ
ไม่ได้คนขึ้นก็ต้องคนลง
<laughs> โอ้
เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปวานอนอีกแป๊บเดียวนี่
<laughs>
วิ่งเข้าไปทำไม
โรงสีสห
เราก็มีส่วนแบ่งกัน
โรงสีสหกวงเฮง
โอเคนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับผมครับ
เสือเนี่ย ก็มีผู้ใดเนี่ย ฟุก
เอาสายไฟอะไรเนี่ย
ก็วันที่มานวดข้าวไง
แล้วไม่เก็บบอสายไฟ เนี่ยนะคะเราก็เก็บข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ TP Coffee นะคะ
เป็นจังไหนปะ นี่
TP Coco TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
ไปหยัง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ